ชลุกซ้ายขวาแล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบพระพุทธเจ้า แป๊บหนึ่งเธอก็เดินออกไป นางจิญจมาก็เดินออกไป หลังจากนั้น เวลาก็ผ่านไป1 เดือน3 เดือน5 เดือน7 เดือน8 เดือน9 เดือน พระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาอีกครั้งหนึ่ง การไม่ประมาททั้งปวง
การไม่ประมาททั้งปวง
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
ทำจิตใจให้ผ่องใส
ทำจิตใจให้ผ่องใส
จับใจวัยรุ่น
เป็นคำสอนของเรา
นี่เป็นคำสอนของเรา
สาธุ หลังจากที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่นั่นเองทุกคนก็ทำสมาธิอยู่ในอาการสงบ นางจิญจมาวิกาก็ได้เข้ามาอีกรอบหนึ่ง แต่มาในครั้งนี้ นางจิญจมาวิกามีรูปกายที่แปลกไปนั่นก็คือ ประดุจดังว่านางเป็นคนท้องประมาณ9 เดือน เดินเงอะเงอะเงื่อนเงื่อนเข้ามา เธอก็ทำเหมือนเธอเดินเหมือนคนท้อง เขาจะเดินเหมือนคนไม่ปกติโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดินเข้ามา เมื่อเดินเข้ามาแล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อเดินอยู่ตรงนี้ปุ๊บ พระพุทธเจ้าเมื่อเธอเดินเข้ามา
นี่แน่
พระพุทธเจ้าอยากหัน พระพุทธเจ้าก็เงียบ พระอรหันต์ก็นั่งประนมมือนะคะตอนนี้เราก็ชี้มาที่พระพุทธเจ้า นี่แน่ตถาคต นี่พระพุทธเจ้า นี่แน่ตถาคต ว่าเลย ว่าไป
นี่แน่ตะขาคน
เอาให้ดี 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 นี่แน่ตถาคต
นี่แน่ตะขาคน
มัวแต่สอนคนอยู่นี่แหละ มัวแต่สอนคนอยู่นี่แหละ
มัวแต่สอนคนนี่แหละ
ทำไม ทำไม มัวแต่สอนคนอยู่นี่แหละ
ทำไมมัวแต่สอนคนอยู่นี่
ทำไม
ไม่
ไม่ไปดูแลเรา ไม่ไปดูแลเรา
ทำไมไม่ดูแลเรา
ทำไม
ทำไม
ไม่ไป
ไม่ไป
ดูแลเรา
ไม่ดูแล
กับลูก
กับลูก
รีบกลับบ้านเร็วๆ
รีบกลับบ้านเร็ว
ทีนี้พวกเราก็ ตายแล้ว กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดโอ้ยจินทาโอ้ยตายแล้วไปท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ เสร็จแล้วพระพุทธเจ้า ก็จะบ้าตายโกหก ทีนี้พระพุทธเจ้าเห็นท่าไม่ดีแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงพูดกับนางจิญจมาวิกาว่า นางจิญจมาวิกาเอ๋ย
นางจะมินจะกาวิกาเอ๋ย
นางจินจา
นางจินจา
มาวิกา
มาวิก
เอ๋ย
เอ๋ย
มีแต่เรากับเจ้า
มีแต่เรากับเจ้า
ที่รู้ว่า
ที่รู้ว่า
อะไรเป็นความจริง
อะไรเป็นความจริง
หลังจากพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าน้องจินจมาวิกาเอ๋ยมีแต่เรากับเจ้าที่รู้ว่าอะไรเป็นความจริงเมื่อเสียงสิ้นสุดลงปรากฏว่าพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฮูราฮูราฮูรา เสร็จแล้วพระอินทร์ก็อยู่บนนั้นแหละ พระอินทร์ก็ได้พูดกับนางจินจมาวิกาว่า
อีเจ๊
อีเหี้ย อีจินอีเหี้ย
อีเจ๊อีเหี้ย
เลวนะมึงเนี่ย เลวนะมึงเนี่ย
เนี่ยมึงอะ
เดี๋ยวมึงต้องเจอ
เหี้ย
สั่งสอน
ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว นี่แหละประธานอ่ะเธอก็ทำปุ๊บอย่างนี้ชี้ไปที่ท้อง
เฮ้ย
จากนั้นผ้าของนางปุ๊บเธอก็อยู่ในท้องแล้วนะผ้าอยู่ในท้องนะเดี๋ยวยังไม่รู้ต้องอยู่ในท้องก่อนเมื่ออยู่ในท้องเสร็จแล้วปุ๊บก็หลุดออกมาหลังจากนั้นผ้าก็ได้หลุดออกมาปุ๊บนางจินจมาวิกาก็อายว้าย พวกเธอก็นินทา ว้าย